สวัสดีนะครับ วันนี้มาสอนการใช้งานเครื่อง แฮงอัพ นะครับ ก็เป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้สำหรับการยืดในส่วนของกระดูกสันหลังนะครับ หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับน้ำหนักได้มากสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ เป็นเครื่องที่มีความแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ มั่นคงแน่นอน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาขาวางบนตำแหน่งที่ลูกยางวางนะครับ บนฝ่าเท้าของเราจะมีตัวล็อกนะครับ ให้ดึงตัวล็อกขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับระดับตามข้อเท้าที่เราต้องการนะครับ จะได้ยินเสียงดังแกรกนะครับ ก็คือล็อกแล้วนะครับ ถัดมานอนราบนะครับ มือคอยพยายามจับตัวแท่นจับซ้ายขวาไว้นะครับ เมื่อเรายกแขนขึ้นนะครับ ตัวเราก็จะโน้มลงมานะครับ จะเห็นได้ว่าขาเราก็ค่อยๆชี้ขึ้นนะครับ ให้เราเหยียดมือทั้งสองนะครับ ก็ออกไปนะครับ แต่สังเกตได้ว่าสันหลังของเรายืดออกเยอะมากๆนะครับ ทำอย่างนี้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ยกมือขึ้นนะครับ ตัวเราก็จะค่อยๆโน้มลงนะครับ มือคอยจับอยู่ตลอดนะครับ สองมือเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการตีนะครับ แล้วก็จะลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จับตลอดนะครับ แล้วก็เอามือนะครับ ไปดึงที่ล็อกเท้าออกนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการใช้ที่อย่างถูกต้องนะครับ ไปแล้วครับ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ บ๊ายบาย